สวัสดีครับ อยู่กับป้าสดครับ เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้ขับมาทำไมตรงเนี้ย ข้างในทำไม่ได้เหรอ เขาขับออกมาข้างนอกแล้วครับ ประกอบโซ่เสร็จแล้ว ไอโซ่ที่ว่าตียากๆวันนั้นนะเขาก็ ตีจนเข้านะ ที่ว่าปลาสดจะตอกออกคืนนะมันไม่ออกครับ ปลาสดก็เลยตีเข้าเลย โรยอะไรเนี่ย ขูดตรงไหน เสร็จแล้วเหลือประกอบตู้นวดเนี่ยประกอบตะแกรงครับ ตะแกรงก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ซ่อมเมาครับเปลี่ยนซี่นะ ข้างหน้าประกอบแล้วโอ้โหราวใหม่ด้วย ราวหัวจรวดแล้วก็ราวใบมีดใหม่ หัวจรวดน่าจะ หัวจรวดเปลี่ยนใหม่ห้าตัวครับแต่ว่าเขาได้ราวใหม่นะราวหัวจรวดครับ ลูกดาวก็ยกใส่แล้ว เสร็จหรือยัง เหลือตรงไหนบ้าง
เหลือแค่ตู้นี่เลยครับ
ตู้เสร็จก็จบเลย
ครับ
โรงงานวันไหน
ยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้อีกแล้วจะได้ตามไปดู น้ำมันรั่วต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย นี่ก็พันไว้ตั้ง โอ้โห
สองปีหรือว่า
สองปีแล้วเปลี่ยนได้แล้ว อันนี้นะเครื่องใหม่ เนี่ยที่ว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่เครื่องเก่าไปไหนแล้วอะ เจ วัน หรือเปล่า เจ ที วัน ตัวนี้เป็น เจ วัน ครับ เครื่องใหม่ช่วงล่างใหม่ โอ้ใช้งานยาวๆครับ ปั๊มเขาก็ยังดีอยู่นะ ยังแรงดีอยู่ครับ อิตันแฟดยี่สิบสาม น้ำมันมันซึมนะเนี่ย ไฮดรอลิกครับ ซึมมาจากข้างบนนะ นี่ เขาจะเช็คไหมเนี่ย โอ้เปียก โซ่โรลเลอร์ยัง สภาพดีมากครับ ปีนี้เขาไปอัดบูทมาใหม่นะ แต่สภาพไม่มีกินข้างเลยนะ สวยมากเนี่ยเขาขึ้นช่วงล่างใหม่ครับ ได้ศูนย์นะ อันนี้น้อยๆเขาก็ใส่เนี่ย ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ ก็ใบใหม่นะเนี่ย แต่ท่อนนี้เอาไอ้ตัวหักมาใส่ เอาเดี๋ยวให้ดูรถเซโดมครับนี่นะ ซ่อมอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลย คันนี้เห็นเงียบๆแล้ววันนี้ โรงงานหรือเปล่า เนี่ยรถเซโดมจอดตรงนี้ครับปลาสดก็อยู่ตรงนี้ครับสอรุ่งเรือง นี่ เดี๋ยวไปดูไอ้ ท้องฟางเขาหน่อยนะ เอาเดี๋ยวพามาดู ชุดตู้นวดนะ ดูใบตบฟาง ก็ชิดอยู่นะนี่ครับ ห่างจากท้องประมาณครึ่งเซน โอเคนี้ก็โอเคนะไม่ติดตูดครับ ดูใบตบเขาสลับใช้เลยนะ เนี่ย นี่ปลายเก่าครับอยู่นี่ ปลายเก่ามันสึกนะ กลับเอาอีกข้างมาใช้ครับ ใช้ได้นะ อันนี้ก็สึกแล้วอันนี้ยังไม่ได้กลับ อันนี้กลับแล้วเนี่ยข้างล่างสึก กลับแล้วก็ตัดนะมันน่าจะยาวครับ ทำไมชุดนี้เขาเล็กจังเลยเนี่ย นะเล็กมาก นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เกือบหมดแล้วนะเหลือนิดเดียวเอง เนี่ย แต่ว่าเขาเพิ่มอันนี้เอานะ ชุดจับมันชุดจับใบแค่นี้ครับแต่ว่าดูใบตบนะ ดูใบตบเกือบเต็มอ่ะ โอ้โหเกือบเต็มช่องเลยนะแต่ละใบนะ ตะแกรงล่าง โอ้เปลี่ยนซี่รอบใหม่ครับ
เปลี่ยนทั้งหมดเลย
ฮะ
ต้องเอิงต้องไปหมด
เอาไม่ทำสูตรเดิมแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน เอาไม่ได้เราเอาอันเก่าออกใช่ไหม
ไม่ได้เอา
อันนี้ไปซื้อมาใหม่เลยเหรอ ปลาสด นายบอกจะซ่อมอันเก่าไง
อันนี้อันนี้ก็ เม็ดเองขันซูนนะซูนเวียนเมียนลวก
อ๋ออันนี้มันกี่ฟุต ตู้นวดเนี่ย
สิบสิบ
ฮะ
นะ
ตู้ตู้นวดกี่ฟุต
เม็ดเม็ด
กี่นิ้ว
ประมาณ
แล้วลูกนวดกี่นิ้ว
ประมาณ
ยี่สิบหรือว่ายี่สิบสอง
สิบสอง
ยี่สิบสอง
อืม
แล้วนี่ล่ะ
อะไรบ้าง
หกเนาะ น่าจะหกแหละ
หกฟุตเหรอ
หกฟุต
เออน่าน่าจะใช่
ตะแกรงเขาเปลี่ยนใหม่แล้วครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะตอนแรกว่าจะซ่อมตัวเก่าใช้ โอ้ปลาสดทำไมไม่ซ่อมเนี่ย ที่ศูนย์ไม่มีด้วย
ไม่มี
ได้ของอะไรของร้านไหน
ทำเพิ่มทำไมแต่เพิ่มทำเองเลย
ทำเองเลย
ทำเองที่ที่เรามาซื้อ
ซื้อไอ้กระดูกนี่มานะ
กระดูกมา
อ๋อมาประกอบเอาเอง
บอกเอาเอง
ทำไมประกอบถูกล่ะ <laughs>
เป็นดักเนี่ยเป็นไฟดักเป็นมัดเลย
อันนี้ก็
ตี
อันนี้ล่ะไม่ได้เปลี่ยนเหรอ ได้เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน ตะแกรงบน ยกใส่เลยครับ ที่ได้ปลาสดบอกจะเปลี่ยนไง เนี่ยชุดหน้าตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนนิ้วด้วยนะ เปลี่ยนนิ้วด้วยแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนทุกตัว ลืมดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็เสริมอีกแล้วนะเนี่ย ข้างบนด้วย นี่อันนี้ก็เสริม เอาไอ้แผ่นเสริมเกลียวนะ เสริมทุกตัวเลยครับ ตัวล่างก็เสริมนะ เห็นอยู่นู่นนู่น นู่นครับ เนี่ย เสริมกระดูก อันนี้ก็เสริม นี่ครับ โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว ใส่อันนี้เสร็จก็ ใส่นิ้วอยู่เนาะเปลี่ยนนิ้ว แล้วก็ ตะแกรงน่าจะขันน็อตหมดแล้ว เนี่ย โอเคใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวนะ